คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเวลารักใครสักคนนะครับจะรักจริง จริงใจและจริงจังกับคนคนนั้นมากๆ โดยเนื้อแท้แล้วจะเป็นคนพูดตรง พูดแรง ตีสองหน้าไม่เป็น เกลียดคนที่ชอบตีสองหน้า เป็นคนที่จริงใจและใจดีนะ แต่จะไม่ค่อยอยากแสดงออกอะลึกๆแล้วเป็นคนขี้อาย โกรธง่ายมาก แต่หายเร็วด้วย ในบางอารมณ์บางครั้งเหมือนจะเป็นคนเจ้าชู้และก็ดื้อ แต่ถ้าลองได้รักใครหรือว่าได้ใส่ใจกับใคร หรือให้คำว่ารักกับใครก็ตามนะครับ จะรักและคิดถึงคนคนนั้นจริง ๆ จะคิดถึงนึกถึงอยู่กับคนคนนั้นตลอด ต่อให้ภายนอกเข้มแข็งขนาดไหนก็ตามนะครับ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนขี้เหงา ขี้น้อยใจด้วย ชอบให้คนอื่นสนใจใส่ใจ เป็นคนที่ขี้ประชดและชอบลองใจคนเป็นที่สุด แถมยังเป็นพวกดื้อเงียบอีกด้วย อย่าให้คนพฤหัสได้โกรธใครนะครับ งอนเป็นวันๆเลยแหละครับ พูดง่ายๆเลยว่าง้อยาก ง้อจนเหนื่อยเลยครับ แต่เป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกนะ คิดอะไรได้ค่อนข้างละเอียดกว่าคนหลายๆวันเลยแหละ มีอีกเยอะครับ แต่เอาแค่นี้ก่อน ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ